ประวัติโชคโชน
ตอนนี้ได้ซื้อยังครับ
วันนี้เช่าไป 502,000 แล้วฮะ เอ้ย 514,000 ฮะ อันนี้เดี๋ยวออกกล้องนะครับ ไม่เป็นไรครับตรงนี้นะตรงนี้ไม่เห็นฮะตรงนี้ไม่เห็น เดี๋ยวเดินเข้าไปครับไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้โห นี่เลี่ยมโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้มองไม่เห็นเลยมัวมากเลย ตัวอีกทีนะส่วนใหญ่ดีนะครับแต่ยัง ไม่มีมุมซื้อฮะ เนาะขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้ เปียกหมดโอ้อันนี้ไม่เหรียญไม่เอานะครับเหรียญไม่รับซื้อเลย มีคนทักพี่ไปเหรอ มีคนทักพี่ไปไหม มีคนทักพี่เหรอเรื่องเหรียญน่ะ เขาทักพี่ว่าไงเขาทักพี่ว่าไง
นะ เขาเหลือตังค์
เขาให้ราคาเท่าไหร่
ก็เฉพาะเหรียญร5นี่ก็ให้ผม1,200
ใช้ชื่อเพจใช้ชื่อบอยท่าพระจันทร์ทักไปใช่ไหม
เออ
เป็นมิจฉาชีพหมด บอยท่าพระจันทร์ไม่รับซื้อ
ก็ให้ผมโอนผม
ให้โอน600ใช่ไหม มาจากไหนพี่มาจากไหน
แล้วใครอ่ะ ใครดูแทน
ฮะ ใครจะดูแทนแปลว่าอะไรพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อน ใครจะดูแทนแปลว่าอะไรครับ
ผมว่าพี่น้องพี่บอยบอกให้ใครดูแทนถ้าพี่บอยไม่เอา
ไม่มีครับ ทางร้านไม่รับซื้อนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่รับซื้อเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพหลอกให้พี่โอนตังพอพี่ไม่โอนพี่ก็เลยมาที่ร้าน ก็เลยเสียเวลาหน่อย แต่ก็ยังไม่โดนหลอก600นะ มิจฉาชีพหลอกทุกคนมาจริงๆฮะ ถ้าคุณไม่โอนเมื่อไหร่มันหลอกให้มาเลยฮะหลอกให้คุณเสียเวลาหนักกว่าเดิม แล้วก็มายืนโวยวายหน้าร้านนะครับแล้วก็หงุดหงิดหน้าร้านนะฮะแล้วก็ทำท่าไม่พอใจกับผม นะเป็นอย่างนี้ทุกวันมีทุกวันฮะ มิจฉาชีพพวกนี้หานี่แม่งต้องแบบ <sighs> เจ เดี๋ยวนี้ตรงนี้ยังดูดบุหรี่อยู่ปะ ยังดูดอยู่ปะ จริงปะ อ้าวต้องเอากี่ร้อย ไปแล้วทองชุดเราอ่ะชุดล่าสุดที่เอามา ทั้งหมดกี่โลกี่แบบ
ก็ตอนเช้าก็แยกทองมา ทองที่วันนั้นรวมแต่แกะอยู่หน้าตัก
ไม่มึงต้องวันนี้ต้องบอกกูด้วยจะรีบจัดเพราะวันนี้มีแข่งบอลนะเว้ย
ทองนี่ก็
พระใช่ไหม
โซน VIP เลยกับเขาตาย
ทองกระเพาะปลาคืออะไรวะ
แล้วเขาปลาแบบนี้
อ๋อ
มาตอนนี้เรียงเลย
โหองค์นี้ อันนี้ของใครอ่ะทำไมต้องมีนกหวีดด้วยพี่
ไว้เป่าเรียกคน
พูดจริงพูดเล่น หมายถึงพี่ห้อยพระแล้วก็มีนกหวีดด้วยเหรอ
ไว้เวลาเขียน
เอาจริงป่ะเอาจริงๆพกหมายถึงว่าอันนี้คือสร้อยที่พี่ห้อยเองป่ะ แล้วพกนกหวีดด้วยเหรอ ไม่ใช่เป็นจราจร
ติดไม่เวลาเรียกเด็กเรียกอะไร
อ๋อ นึกว่าแบบว่าทำไมงงมีนกหวีดด้วย ไม่ได้ไปลงของลงยันอะไรไม่ใช่ นึกว่าพี่แบบเอานกหวีดไปลงยันมา มีองค์นี้องค์เดียวอ่ะขายได้หลักพันไม่เยอะ 2,000 3,000 เององค์เดียว นอกนั้นไม่ได้มีอะไรครับมีองค์เดียวองค์นั้นน่ะต้องแกะดูถ้าแท้ก็ 2,000 2,500 อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เปียกหมดแล้ววะ เอ๊ะกล้องกูยังไม่หยิบเลยวะ สวัสดีครับพี่ครับ เฮ้ยกล้องไปไว้ไหนวะ เอ้ากล้องไปอยู่ในความ <laughs> แหมจะเช่าพระ 2,000 2,500 นี่แถมกล้องพี่ก็เฉยเลย อันนี้ยังไม่เอาครับ อะไรอ่ะมาดูหน่อยดูนี่อะไร โอ้ตัวไหนอ่ะ ไอตัวนี้มันแผ่นดินแยกอ่ะ
2 โล3 ตัว
มันขายไม่ได้ดิโหนี่มันเป็นบล็อกเดียวกันเลยนะเนี่ย มาเป็นบล็อกเลยนะเนี่ย พี่ทำเองเลยเหรอ ทำเองเลยปะเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจครับที่บอกว่าซ่อนจนลืมเลย
ซ่อมจนลืม
ซ่อน ซ่อนไว้จนลืม
พี่เคยมาขายผมไหม
ใช่
เคยขายกี่ตัว
วันอาทิตย์ไง
อาทิตย์ที่ผ่านมาเหรอ
ใช่
ผมซื้อพี่เท่าไหร่
มันมี 70,000 กับ 50,000 สองราคาที่คุณบอยบอกว่าตัวเล็กกับตัวใหญ่ ที่โอนเข้าบัญชีผมอะ
มีรูปไหมมีรูปไหมผมจำไม่ได้จริง ไอชุดนี้มันไม่ใช่ มันเป็นคล้ายๆกระเพาะปลาอัดอ่ะ มันมีบล็อกมีอะไรเงี้ยมันพวกนี้มันจะขาย ตั้งโชว์สวยแต่ขายไม่ได้ แล้วพี่เอามาจากไหนเนี่ย
ที่มากับพี่เขานั่นไง
อ๋อจำได้แล้วที่มาตอนเช้าใช่ไหมที่เปิดร้านกำลังรื้อของกันอยู่เลยนะ แล้วนี่ของพี่ผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้บอกเขาอย่างนั้นเขาไม่ขายหรอกอันนี้มันตัวถูก มันเป็นปลาแบบคล้ายๆมีบล็อกอะ ไม่ใช่ปลาแบบที่เขาเล่นวันนั้นแพงกว่าอันนี้ถูก เป็นปลาเมี้ยนไงปลาเมี้ยนตอนเช้าที่กำลังรื้อเป็นพี่ผู้หญิงอ่ะ อันนี้เป็นปลาเมี้ยนอันนี้มันไม่ใช่ปลาเมี้ยนอันนี้มันเป็นพวกปลาคล้ายๆปลาอัดอ่ะ มันเหมือนพวกเศษๆมาอัดรวมเป็นบล็อกอ่ะ ลองถามมาดูก่อนว่า อธิบายเขาฟังก่อนดีกว่า เดี๋ยวให้ไอเจอธิบายพี่เขาฟังหน่อยมันเป็นปลาอัดอ่ะ เดี๋ยวเขากังวลใจเขาเครียดขึ้นมาซวยเลย ยังไม่เอา อ๋อปวดคอมากเลย เช็คแอปเขียวจนปวดคอ